สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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  โอลันลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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  โอลันลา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  สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเอ้ยเช่นเคยค่ะ จากการที่เด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนเนื่องจากว่าขณะนี้มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เด็กๆคงสงสัยใช่ไหมคะว่าโควิด สิบเก้า นั้นคืออะไร เรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ
ออกไปนะโควิด สิบเก้า เธอมองเห็นพวกเราเหล่าไวรัสร้ายโควิด สิบเก้า ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ไหม จริงๆแล้วพวกเราน่ะตัวเล็กจิ๋วจนมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเลยล่ะ แต่ถ้าใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนส่องก็จะมองเห็นพวกเราได้ชัดแจ๋วแหวว ดูสิ บนผิวเรามีหนามแหลมๆรูปทรงเหมือนมงกุฎอยู่เต็มไปหมด พวกเรานี่แหละตัวร้ายสุดอันตราย เด็กๆกลัวพวกเราไหม เมื่อก่อนพวกเราใช้ชีวิตอย่างสุขสบายอยู่ในร่างกายของสัตว์ป่า แต่มนุษย์บางคนนะสิ ชอบล่าสัตว์ป่ามากินเป็นอาหาร ไวรัสอย่างพวกเราเลยเปลี่ยนที่อยู่จากร่างกายสัตว์ป่ามาเป็นร่างกายมนุษย์แทน พวกเราเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ทางตา จมูก และปาก หลังจากนั้นจะเข้าโจมตีเซลล์ ระบบทางเดินหายใจเป็นที่ที่พวกเราชอบไปอยู่มากที่สุดเลย หลังจากที่เราบุกเข้าโจมตีร่างกายมนุษย์อย่างโหดเหี้ยมแล้ว บางคนอาจป่วยเป็นโรคปอดอักเสบ ซึ่งมีอาการหลายอย่าง เช่น ไอ มีไข้ ปวดหัว อ่อนเพลีย ท้องเสีย หายใจลำบาก ในบางรายอาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ ไม่เชื่อหรอ เอา งั้นดูนี่ ออกไปนะ ชิวชิว ฮ่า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 ชิว ฮัดชิว มีละอองฝอยลอยออกมาได้เวลาไวรัสออกเดินทางแล้ว ละอองฝอยและมือที่สกปรกสามารถพาพวกเราเหล่าไวรัสร้ายไปอยู่บนสิ่งของและสถานที่ต่างๆได้ไกลอย่างไม่น่าเชื่อไม่ว่าจะเป็นอาหารโต๊ะตู้เตียงลิฟต์ปุ่มกดโทรศัพท์หรือลูกกุญแจ เราอาจจะลอยไปในอากาศแล้วไปตกบนตัวแมวสุนัขหรือไม่ก็บนตัวเด็กๆเราอาจไปอยู่ในห้องบนรถเมล์รถไฟฟ้าใต้ดินเครื่องบินหรืออาจอยู่ในพื้นที่ปิดที่มีผู้คนเยอะๆถ้าเป็นสถานที่แบบนี้เรายิ่งแพร่กระจายได้ง่ายขึ้นอีกพวกเราเหล่าไวรัสร้ายกำลังร้องเพลงด้วยความตื่นเต้น เราคือไวรัสเราคือไวรัส เราจะซ่อนตัวตรงไหนก็ได้ตามที่เราต้องการอาจจะเป็นในปากจมูกหรือแม้แต่ดวงตาของเธอจากนั้นเราก็จะออกเดินทางจากร่างกายของเธอไปยังร่างกายของคนอื่นๆเราโหดร้ายรุนแรงทำให้คนเจ็บป่วยได้ทีละมากๆแถมยังกลายพันธุ์เป็นไวรัสที่ร้ายแรงกว่าเดิมได้ แต่มีบางอย่างที่ไวรัสร้ายอย่างเรากลัวก็พวกนักวิทยาศาสตร์หมอและพยาบาลยังไงล่ะเพราะพวกเขาคิดจะสู้กับเรา แล้วเราก็ยังกลัวคนที่สวมหน้ากากอนามัยด้วยเพราะหน้ากากอนามัยช่วยป้องกันไม่ให้ไวรัสอย่างเราแพร่กระจาย วิธีสวมหน้ากากอนามัย หนึ่ง คลี่หน้ากากอนามัยออก สอง สวมหน้ากากอนามัยโดยดึงให้คลุมกระชับเข้ากับใบหน้าตั้งแต่ช่วงสันจมูกไปจนถึงช่วงคาง สาม กดตรงส่วนของโลหะบนสันจมูกให้โค้งรับสันจมูกพอดี สี่ หายใจเข้าลึกๆหากหน้ากากอนามัยขยับตอนหายใจแสดงว่าใส่แน่นเกินไป ห้า ห้ามจับด้านนอกของหน้ากากอนามัยขณะถอดออกเรากลัวคนที่ล้างมือบ่อยๆถ้าเธอล้างมือบ่อยๆพวกเราก็โดนล้างออกไปหมดนะสิ วิธีล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาด หนึ่ง ล้างมือด้วยน้ำและสบู่โดยหันฝ่ามือทั้งสองข้างเข้าหากันแล้วถูทำความสะอาดให้ทั่ว สอง ใช้ฝ่ามือขวาวางบนหลังมือซ้าย วางนิ้วประสานกันแล้วใช้นิ้วถูซอกนิ้วให้สะอาดจากนั้นสลับข้าง สาม นำฝ่ามือทั้งสองข้างประกบกันวางนิ้วประสานกันแล้วใช้นิ้วถูซอกนิ้วให้สะอาด สี่ ใช้ฝ่ามือขัดหลังนิ้วโดยกำมือข้างหนึ่งแล้วใช้ฝ่ามืออีกข้างถูทำความสะอาด ห้า กางนิ้วหัวแม่มือด้านซ้าย ใช้มือขวากำรอบนิ้วหัวแม่มือด้านซ้ายแล้วหมุนไปมา เพื่อทำความสะอาด หก แบมือข้างซ้าย ใช้ปลายนิ้วมือข้างขวาหมุนวนไปมาเพื่อขัดทำความสะอาด จากนั้นสลับข้าง เจ็ด กำมือรอบข้อมือข้างหนึ่ง หมุนมือเพื่อถูทำความสะอาดให้ทั่ว จากนั้นสลับข้าง เรากลัวคนที่จะมาพ่นแอลกอฮอล์กับยาฆ่าเชื้อเพื่อทำร้ายเราด้วย แล้วเราก็กลัวคนที่รับประทานอาหารถูกหลักและพักผ่อนเพียงพอ เพราะว่าพวกเขาจะมีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง ถ้าคนไม่กินสัตว์ป่าและรักษาความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ไวรัสร้ายอย่างพวกเราจะอยู่ไม่ได้ และคงต้องหนีไปอยู่ที่อื่นแล้วล่ะ เด็กๆจ๊ะ ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าควรทำอย่างไร ให้ตัวเองปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า
ค่ะเด็กๆก็ได้รู้จักโรคโควิด สิบเก้า กันไปแล้วนะคะ คุณครูก็หวังว่าโรคนี้จะหมดไปจากประเทศไทยนะคะ ในเร็ววันนี้ค่ะ ถ้าเราทุกคนช่วยกันป้องกันและก็ดูแลตัวเองนะคะ สวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆค่ะ แล้วก็คุณครูมีตัวอย่างอุปกรณ์นะคะ ที่เราจะใช้ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นี้นะคะ ซึ่งอยู่ด้านหน้าคุณครูนี้นะคะ อย่างแรกนะคะก็คือ หน้ากากอนามัยค่ะ เราควรจะใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อเราออกจากบ้านนะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ ไว้ฉีดฆ่าเชื้อโรคสถานที่ต่างๆที่เราไปนะคะ หรืออุปกรณ์ต่างๆที่เรามีอยู่ค่ะ เจลล้างมือนะคะ เพราะว่าการล้างมือบ่อยๆนั้นนะคะ จะเป็นการป้องกันเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ยอดฮิตสำหรับตอนนี้เลยนะคะ เฟสชิลด์ค่ะ เด็กๆสามารถที่จะใส่เฟสชิลด์นะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโรคนี้ได้ค่ะ เป็นการป้องกันไม่ให้เราถูกสารคัดหลั่งนะคะ ใส่กันนะคะ ก็เป็นการป้องกันอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่สามารถที่จะป้องกันได้เป็นอย่างดีค่ะ คุณครูก็หวังว่านะคะ ท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะ จะดูแลรักษาตนเองนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วเราทุกคนก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูมีคำถามหนึ่งคำถามนะคะ ง่ายๆนะคะ ฝากท่านผู้ปกครองได้ถามเด็กๆ แล้วก็ส่งคำตอบผ่านมาทางไลน์ของคุณครูประจำชั้นนะคะ ของโรงเรียนของลูกท่านนะคะ คำถามก็มีอยู่ว่าเด็กๆมีวิธีการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างไรบ้าง เด็กๆมีวิธีการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างไรบ้าง ส่งคำตอบมาให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ